สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Are Here Amu ที่จะมานำเสนอพระเครื่อง เครื่องราง และสิ่งที่เป็นมงคลที่จะนำพาชีวิตให้เจริญก้าวหน้า สำหรับ EP นี้ผมจะมานำเสนอเครื่องรางรูปสัตว์ที่ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลาย นั่นคือพญาเต่าเรือนนั่นเองครับ พญาเต่าเรือนรุ่นนี้ได้รับความเมตตาอธิษฐานจิตและปลุกเสกถึง 5 ไตรมาสด้วยกันครับ มีความโดดเด่นทางด้านเมตตา เจรจาค้าขาย เรียกทรัพย์ และคุ้มครองเตือนภัย ซึ่งพญาเต่าเรือนรุ่นนี้องค์หลวงพ่อได้ตั้งใจสร้างเป็นอย่างมากครับ จึงมีอานุภาพและความเข้มขลังเหนือคำบรรยาย ถึงขนาดมีองค์พระธาตุเสด็จมาเกาะที่พญาเต่าเรือนอย่างน่าอัศจรรย์ พญาเต่าเรือนรุ่นนี้เป็นขององค์หลวงพ่อสนิทแห่งวัดลำบัวลอยนั่นเองครับ ก่อนที่จะไปรับฟังข้อมูลกันต่อ ผมขอความเมตตาจากท่านผู้ฟังทุกท่านช่วยกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและทางทีมงาน Are Here Amu ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ผมจะขอกล่าวประวัติพอสังเขปของพญาเต่าเรือนดังนี้นะครับ ถ้าพูดถึงพญาเต่าเรือนตามประวัติของพญาเต่าเรือน หมายถึงเต่าขนาดใหญ่โตเท่ากับบ้านเรือน ซึ่งเป็นอดีตชาติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราชาติหนึ่ง เมื่อครั้งเสวยพระชาติเป็นพระโพธิสัตว์นั่นเองครับ ซึ่งในครั้งนั้นพญาเต่าเรือนพระโพธิสัตว์เจ้าอาศัยอยู่บนเกาะร้างกลางมหาสมุทร ครั้งหนึ่ง เมื่อเรือใหญ่ของพ่อค้าวานิชได้อับปางลงกลางมหาสมุทรนั่นเอง ผู้คนในเรือได้หนีตายขึ้นไปอาศัยอยู่บนเกาะร้างแห่งนั้น ซึ่งต่อมาเกิดความหิวโหยไม่มีอาหารถึงขนาดบ้าคลั่งต้องฆ่าฟันกันเองเพื่อเอาเนื้อมาบริโภคเป็นอาหาร พระโพธิสัตว์ที่เสวยพระชาติเป็นพญาเต่าเรือนเห็นเหตุการณ์โดยตลอด ด้วยความสงสารจึงได้บำเพ็ญทานบารมีและเมตตาบารมีขั้นสูงสุด คือปรมัตถบารมี ช่วยเหลือมนุษย์ให้มีชีวิตรอดอยู่ต่อไปโดยไม่ต้องฆ่าฟันกันเอง พระโพธิสัตว์พญาเต่าเรือนจึงคลานขึ้นไปบนเนินเขา แล้วกั้นใจกลิ้งทิ้งตัวลงมา เมื่อตกลงมาถึงตีนเขาก็ถึงกาลกิริยาแตกดับ ผู้คนเหล่านั้นก็ได้อาศัยเนื้อของพญาพระโพธิสัตว์ บริโภคเป็นอาหารและเอากระดองทำเป็นเรือกลับสู่บ้านเมืองของตนได้อย่างปลอดภัยครับ ภายหลังผู้คนเหล่านั้นได้ระลึกถึงบุญคุณของพญาเต่าเรือน จึงได้วาดภาพไว้สักการะบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคล และต่อมาจึงได้มีการสร้างเป็นวัตถุมงคลรูปเต่าลงอักขระและเลขยันต์ ปลุกเสกไว้บูชาสืบทอดมาจนถึงยุคปัจจุบัน ด้วยความศักดิ์สิทธิ์ของพญาเต่าเรือน จึงทำให้พระเกจิอาจารย์หลายสำนัก สร้างวัตถุมงคล รูปพญาเต่าเรือนออกมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันครับ ซึ่งในครั้งนี้ผมขอนำเสนอพญาเต่าเรือน ซึ่งเป็นเต่ากิ่งขององค์หลวงพ่อสนิทแห่งวัดลำบัวลอย เนื้อกะไหล่ทอง ซึ่งเป็นรุ่นแรกและรุ่นเดียวของท่านที่สร้างเป็นเนื้อโลหะครับ รุ่นนี้ท่านได้ปลุกเสกและอธิษฐานจิตยาวนานถึง 5 ปี 5 ไตรมาส ทุกคืนวันเพ็ญ คือสร้างตั้งแต่ปี 2528 ออกให้บูชาปี 2533 หลวงพ่อสนิทท่านเสกยาวนานมาก จนถึงขั้นพระธาตุเสด็จมาเกาะตามซอกของลายกระดองเต่า ซึ่งเป็นที่น่าอัศจรรย์มากครับ หากผู้ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ทำบุญ รักษาศีล นั่งกรรมฐาน เมื่อพระธาตุเสด็จมาจะเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตและครอบครัวสืบไปครับ เต่ากิ่งรุ่นนี้เป็นรุ่นที่องค์หลวงพ่อสนิท ท่านได้ตั้งใจสร้างไว้อย่างพิถีพิถันเป็นอย่างมากครับ ภายในท้องเต่าได้ลงแผ่นโลหะจารด้วยเลขยันต์ณ108 ลงคาถาอาคมและหัวใจณต่างๆ อาทิ บรรจุหัวใจพระเกศ หัวใจพระไตรสรณคม และวิชาเมฆกระซิบ ซึ่งเป็นอีกส่วนหนึ่งที่องค์หลวงพ่อท่านได้ตั้งใจทำไว้ ซึ่งมีความศักดิ์สิทธิ์และทรงอานุภาพมากๆครับ หล่อหลอมรวมกันเป็นเม็ดกิ่งและบรรจุไว้ภายในท้องเต่า ส่วนตัวพญาเต่าท่านลงอักขระเลขยันต์โลหะ3ชนิด แล้วหลอมเป็นตัวพญาเต่าครับ ซึ่งเป็นเนื้อรัตนโลหะชุบกะไหล่ทอง เต่ากิ่งรุ่นนี้จะมีลักษณะเป็นเต่าขาตั้ง มีห่วงอยู่ที่ลำคอ มีอยู่2ขนาดด้วยกันครับ ตัวใหญ่ขนาดกว้าง 1.5 เซนติเมตร ยาว 2.5 เซนติเมตร และตัวเล็กลงมาจะมีขนาดความกว้าง 1.3 เซนติเมตร และยาว 2 เซนติเมตรครับ ด้านหลังพญาเต่ากิ่ง ลงด้วยหัวใจพญาเต่าเรือน นาสังสิโม ใต้ท้องพญาเต่ากิ่งลงด้วยหัวใจธาตุสี่ นะมะพะทะ ลักษณะเป็นเต่าก้าวเท้าเดิน อุปมาว่า เหมือนการเดินไปข้างหน้า โดยพฤติกรรมของเต่าคือไม่มีการเดินถอยหลัง ใครที่บูชาเต่ากิ่งรุ่นนี้จะทำกิจการใดก็มีแต่ความเจริญก้าวหน้าไม่มีถอยหลังครับ เต่ากิ่งมีพุทธคุณทางด้านเมตตา ค้าขาย โชคลาภ และคุ้มครองกาย อุปมาว่าเมื่อจะเดินทางไปค้าขาย หรือทำธุรกิจณถิ่นไหน ได้ทั้งบนบกและทางน้ำครับ วิธีการบูชาเต่ากริ่ง ถ้าปรารถนาให้เป็นไปอย่างใด ให้ตั้งจิตรำลึก แล้วว่าคาถาหัวใจพญาเต่า ตั้งนะโม3จบ และว่าคาถา นาสังสิโม สังสิโมนา สิโมนาสัง โมนาสังสิ แล้วเขย่ากิ่ง จะไปค้าขายก็ดี จะให้เป็นไปทางเมตตาแก่คนทั่วไปก็ดี จะให้คุ้มครองปลอดภัยก็ดี เมื่อเขย่ากิ่งให้สังเกตให้ดีนะครับ ถ้าเสียงกิ่งไพเราะไม่ติดขัด แสดงว่าเราตั้งความประสงค์อย่างไรก็จะสมความปรารถนา ถ้าปรากฏว่าเสียงกิ่งไม่ดัง ห้ามท่านเดินทาง เต่าบอกเหตุว่าจะมีอันตรายครับ หรือก่อนจะนอนให้เต่าคุ้มครอง ให้บอกกับเต่าแล้วภาวนาคาถา สุสิสุสัง อรหังสุขโต ภควา สุสิสุสัง อรหัง พุทธสังมิ แล้วเขย่ากิ่ง ถ้ามีเหตุร้าย เต่าจะปลุก หรือจะเข้าฝันบอกเหตุทันที ซึ่งเป็นความพิเศษของพญาเต่าเรือนขององค์หลวงพ่อสนิทแห่งวัดลำบัวลอยนั่นเองครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับพญาเต่าเรือนหลวงพ่อสนิทแห่งวัดลำบัวลอย ซึ่งผมอยากจะแนะนำท่านผู้ฟังเป็นอย่างมากนะครับ ถ้าต้องการเครื่องรางพญาเต่าเรือนดีๆสักองค์ มีความเข้มขลังและมีพุทธคุณสูง พญาเต่าเรือนขององค์หลวงพ่อสนิทแห่งวัดลำบัวลอย ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่น่าบูชามากๆเลยนะครับ ท่านผู้ฟังมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างครับ สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ส่วนข้อมูลที่ได้รวบรวมมาในวันนี้ ผมขอเป็นกำลังใจ 39 ไลค์ครับ ถ้าคลิปนี้มีข้อมูลหรือสิ่งผิดพลาดประการใด ผมต้อม Are Here Amu ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานด้วยนะครับ ขอบคุณครับ